ใครที่เกิดใน 6 ราศีต่อไปนี้นะครับ ช่วงนี้ดวงขึ้น เทวดาคุ้มครอง พลังจิตสูง ศัตรูแพ้ภัย
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึงคนที่เกิดใน 6 ราศีต่อไปนี้นะครับ ในช่วงนี้ดวงพลังจิตสูง มีองค์เทพคอยคุ้มครองนะครับศัตรูภัยพานใครที่คิดร้ายกับตัวคุณเนี่ยมีอันต้องแพ้ภัยนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมจะให้คาถาเสริมพลังจิตนะครับ ก็จะช่วยทำให้มีพลังจิตสูง มีเทวดาคอยคุ้มครองรักษานะครับ ผู้ใดที่คิดร้ายปองร้ายหรือทำร้ายคุณเนี่ยก็จะมีอันต้องแพ้ภัยตัวเองไปนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้วอลเลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ ราศีแรกเนี่ยคือคนเกิดราศีเมษนะครับ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนะครับ ช่วงนี้ให้หมั่นไหว้ องค์เทพนะครับที่เป็นนักรบนะครับ เทพเจ้าที่เป็นนักรบ เช่น เทพเจ้ากวนอูเป็นต้นนะครับ หรือเทพเจ้าแชกง ใครที่เกิดราศีเมษช่วงนี้แนะนำให้ไปไหว้เทพเจ้าที่เป็นนักรบนะครับ จะช่วยเสริมดวงให้คุณเนี่ยพ้นเคราะห์พ้นภัยนะครับ แล้วก็ศัตรูหมู่มารเนี่ยมีอันจะต้องเจอดีไปเองนะครับ แล้วก็มันฝึกกรรมฐานให้ดีนะครับ คนเกิดราศีเมษจะดวงดีขึ้นอีกเยอะครับ ราศีที่2นะครับคือคนเกิดราศีมิถุนนะครับ ใครที่เกิดราศีมิถุนนะครับ แนะนำนะครับให้ไปไหว้วัดที่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ หรือใกล้ภูเขาก็ได้ ใกล้แม่น้ำก็ได้นะครับ ก็จะช่วยเสริมดวงให้คุณเนี่ยมีดวงชะตาที่เข้มแข็งนะครับ มีองค์เทพ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะครับ แล้วก็หมั่นฝึกพระกรรมฐานนะครับ แล้วจิตของคุณเนี่ยจะเข้มแข็งจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะครับ พยายามอย่าคิดลบนะครับ พยายามคิดแต่เรื่องดีๆให้มากที่สุดนะครับ แล้วจิตของคุณจะมีพลัง เมื่อจิตคุณมีพลังเนี่ยคุณจะดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้นะครับ ราศีที่ 3 คือคนเกิดราศีสิงห์นะครับ ใครเกิดราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับ ให้หมั่นไหว้องค์เทพเทวดาที่เป็นผู้ชายเป็นหลักนะครับ องค์เทพเทวดาเนี่ยจะคอยคุ้มครองรักษาคุณนะครับ จากศัตรูภัยพานคนไม่ดีนะครับ บางทีเนี่ยคนไม่ดีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับเราตรงๆนะ บางคนแกล้งมาเป็นเพื่อนเราก็มีนะครับ บางคนแกล้งเข้ามาทำดีกับเราก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ไหว้องค์เทพเทวดาที่เป็นผู้ชายนะครับ คนเกิดราศีสิงห์แล้วคุณจะรุ่งเรือง คุณจะประสบ ความสำเร็จมากกว่าเดิมนะครับ ใครที่คิดจะเป็นศัตรูภัยพานของคุณเนี่ยก็มีอันจะต้องวินาศสันติไปนะครับ ราศีที่ 4 คือคนเกิด ราศีพิจิกนะครับ คนเกิดราศีพิจิกเนี่ยก็ให้นะครับไหว้นะครับองค์เทพที่เป็นหัวหน้านะครับ เช่นพระอิศวร ก็เป็น เทพของทางฮินดูนะครับ เทพที่เรียกได้ว่าเป็นเทพที่ใหญ่องค์หนึ่งนะครับ หรือให้ไหว้ พระอินทร์นะครับ พระอินทร์เนี่ยก็เป็นหัวหน้าของ สวรรค์หนึ่งชั้นนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็ให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ช่วยเสริมดวงชะตาได้นะครับ ใครที่เกิดราศีพิจิกนะครับ ก็ให้ไหว้เทพที่เป็นหัวหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วคุณจะสามารถที่จะมีดวงชะตาเข้มแข็งได้นะครับ ตรงจุดนี้ถือว่าสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใครที่เกิดราศีพิจิกก็ไปไหว้ซะนะครับ ราศีที่5นะครับ คือคนเกิดราศี ธนูนะครับ คนเกิดราศีธนูนะครับ ช่วงนี้ผมแนะนำนะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับพวกโลงศพนะครับ เกี่ยวกับ คน ไม่มีญาตินะครับ ก็ไปทำบุญตรงจุดนี้นะครับ จะเสริมดวงให้คนเกิดราศีธนูเนี่ยดวงดี ดวงเฮง ดวงปัง ดวงรุ่ง ดวงรวยนะครับ แล้วก็ราศีที่6นะครับ คือคนเกิดราศีมีนนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนต้องไปไหว้เทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงนะครับ จะช่วยให้คุณรวยขึ้นมากๆ ช่วยให้คุณมีกิจการงานที่ดีนะครับ พ้นจากอุปสรรคปัญหา พ้นจากสิ่งร้ายๆ เรื่องที่เลวร้ายทั้งปวง ส่วนคาถาที่ผมแนะนำให้สวดนะครับ ให้ตั้งนะโม3จบ และสวดจิเจรุนินะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้เข้มแข็ง แล้วก็พ้นภัยช่วงนี้ไปได้ดีเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากบูชาวัตถุมงคลนะครับ ครั้งนี้จะแบ่งปันเป็นวัตถุมงคลขุนแผนนะครับ ใครอยากได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ